สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเหรียญ M16 เนื้อทองแดงปี 2513 นะครับ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ เป็น M16 เนื้อทองแดงบล็อกทองแดงนะครับ เหรียญนี้สวย วิ้งวิ้งเลยครับนี่ ประหลอดติด ทั่วทั้งเหรียญครับ พระ สวยคมติดชัดนะครับนี่ครับเส้นผมไม่มีล้มครับไม่ผ่านการใช้นะครับนี่ แล้วก็เส้น คมๆครับตามพื้นเหรียญครับเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูนะครับว่า ความสวยงามด้านในเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ อย่างที่เคยบอกคลิปก่อนๆนะครับที่ บอกเอาไว้นะครับ บล็อกทองแดงครับก็จะมีจุดอยู่ในร่องน้ำนะครับบริเวณตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็วิธีสังเกตเหรียญรุ่นแรกนะครับปี 2513 จะตรงปีก็ จะมีลอลิงและวอแหวนนะครับจะมีขีดนะครับติดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ความคมชัดของ อักขระยันต์ครับสูงลอยนูนคมนะครับนี่หูเหรียญฟิตติดห่วงแบบนี้ ครับนี่ขีบเป็นปิ้นคมๆครับติดชัดนะครับดูด้วยตาเปล่าไม่ต้องตีกล้องก็ แท้ดูง่ายนะครับอ่ะมา ชมความสวยงามครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมต้องสิงห์บุรียินดีให้คำปรึกษานะครับ มา นี่ เดี๋ยวหามุม มาชม ความสวยงามด้านใน นี่ครับพื้นเหรียญผมบอกไว้แล้วนะครับนี่พื้นเหรียญ เหรียญนี้ครับตึงครับนี่เต็มไปด้วยเส้นสายฝนครับ นี่เส้น สเกลตามพื้นเหรียญติดคมชัดแบบนี้นะครับนี่ ติดคมๆเลยครับนี่โอ้โหหูเด้งๆนะครับ ตาจมูกปากนะครับคมลึกนะครับนี่นะครับจุด ในร่องน้ำตรงนี้ครับเรียกว่าบล็อกทองแดงนะครับนี่ติดคมอยู่1จุดแบบนี้ครับนี่สังคติไม่มีรอยไม่มีคมไม่มีขีดไม่มีข่วนนะครับ นี่เส้นผมไม่มีล้มครับหูเหรียญฟิตติดห่วง คีบปิ้นนี่ครับตาม หูเหรียญแบบนี้ครับนี่เป็นปิ้นเป็นธรรมชาติ ครับนี่ผิวเดิมๆครับนี่จะมีเปิดติด นี่ครับลม ดำครับนี่ผิวแบบนี้เป็นมันปูเลย ลองยันสูงร้อยนูนติดคมนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ พื้นเหรียญด้านหลังก็อย่างตึงครับนี่ลอลิงและวอแหวนนะครับคำว่าหลวงนะครับ จะมีขีดติดอยู่ครับสังเกตกระแส เหรียญครับวิ่งกระจายทั่วเหรียญ ด้านหลังนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ ถือว่ามีประสบการณ์นะครับ แล้วก็นิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อแพนะครับ ใครมีพระเครื่องของหลวงพ่อแพแบบนี้ครับ ก็สามารถส่งเข้ามาถามผมได้ครับนี่ครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ Line @tg63 ตัวนะครับ มี at sign นำหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ